สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนพฤศจิกายนนะฮะอีกไม่กี่วันนะฮะจะสิ้นเดือนแล้วนะครับไว้นะฮะ เรานับถอยหลังกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็ไวนะครับวันนี้ครับมีฤกษ์งามยามดีนะครับแต่ไม่เยอะนะครับวันนี้เหมาะกับการตัดสินใจ เรื่องสำคัญนะครับ การตัดสินใจไม่พอนะครับยังมีเรื่องของการยื่นเอกสารนะครับพอได้อยู่นะฮะแล้วก็การสั่งงานเรื่องสำคัญสำคัญได้อยู่นะครับแล้วก็เรื่องอย่างคือเรื่องของบ้านและรถนะครับใครที่จำเป็นต้องตัดสินใจ จะเซ็นเอกสาร จะพาลูกค้ามาดูบ้านนะฮะหรือว่าจะไปดูนะครับหรือตัดสินใจเรื่องบ้านและรถหรืออสังหานะครับมีโอกาสทำและสำเร็จนะครับเอาของสำคัญเข้าบ้านก็ได้นะฮะแล้วก็อย่างคือทำสวยทำหล่อนะครับช่วงนี้แน่นอนว่าร่างกายนะครับดูแลร่างกายดีๆแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องเรียกว่าอยากตัดผมอยากทำสีผมมาอยากตัดเล็บอยากทำให้ร่างกายภายนอกภายในดูดีนะครับแล้วก็ทำเสริมสวยได้นะฮะทำศัลยกรรมก็ได้อยู่นะครับนี่คือจุดเด่นของวันนี้นะครับทำสวยทำหล่อนะฮะซื้อของสำคัญ ซื้อของมีค่าของมีราคานะครับก็ได้นะฮะประมาณนี้เนาะแล้วก็นะครับในคลิปนี้นะฮะมันว่าโดยเรื่องของสี่ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะครับคำว่าดวงดีแปลว่า ถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ดวงมันเด่นกว่านะมันเด่นเรื่องเงินบางราศีเด่นเรื่องเงินบางราศีเด่นเรื่องงาน บางราศีเด่นเรื่องความรักหรือว่าบางราศีเด่น สองสาม อย่างพร้อมๆกันนะครับแปลว่าทั้งสี่ราศีเนี้ยไม่ใช่ว่าดีทุกเรื่องไม่ฮะบางเรื่องก็ยุ่งวุ่นวายตามปกติของเขานะครับแต่ว่าเรื่องดีๆก็มีทำให้ชื่นใจนะฮะหรือบางคนอาจจะเป็นบางราศีก็เป็นเรื่องการยื่นผลงานส่งงานหรือว่าโฟกัสนะครับ เรื่องงานหรือชื่อเสียงก็จะสำเร็จนะครับก็แล้วแต่นะดูว่าราศีไหนและแต่ละราศีดีแตกต่างกันนะครับนี่ต้องบอกก่อนเพราะว่าฉะนั้นก็เข้าไปฟังได้ว่าราศีเรานะครับราศีแฟนเราราศีลูกเรานะครับก็ดูแทนเขาได้นะฮะราศีไหนเด่นเรื่องอะไรนะครับโอเคเนาะ แล้วก็จริงๆก็มีอีกคลิปนะครับแต่ไม่ได้เอามาให้ดูนะฮะก็สองราศีที่ต้องระวังนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็เช่นเดียวกันถ้าใครที่เห็นว่าสองราศีต้องระวังก็แปลว่า ระวังเรื่องอะไรบ้างแต่เรื่องดีๆก็มีเช่นกันมันก็มีเรื่องอะไรก็ลองเข้าไปฟังได้นะครับไม่ใช่ว่าระวังคือทุกเรื่องเงินงานความรักแย่หมดไม่ฮะ นิสัยใจคอคนแล้วก็ดวงชะตาคนมันมีอะไรซับซ้อน ชีวิตประจำวันของคนมีอะไรซับซ้อนเยอะเขาว่าดีไม่ใช่ดีทุกอย่างเนาะแล้วเวลาที่แย่มันก็ไม่ได้แย่ทุกอย่างนะฮะดังนั้นเราก็มาแตกดูว่า คิดว่าแยกองค์ประกอบดูว่ามันดีไม่ดีเรื่องอะไรแล้วก็ระวังเรื่องอะไรนะครับโอเคนะ แล้วก็เลขและสี มงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือเลขหนึ่งนะครับอ่าเริ่มที่หนึ่งนะครับต่อมาเลขศูนย์นะครับต่อมาเลขแปดนะฮะแล้วก็ต่อมาเลขเจ็ดนะครับส่วนเลขที่วันนี้มักเลี่ยงเลี่ยงนะครับคือเลขเก้านะครับนะเก้านะดังนั้นสองใช้ได้นะครับต่อมาเรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีดำนะฮะสีต่อมาคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ก็ใช้ดีๆพิเศษครับคือสีเขียวนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีเทานะครับ สีเดียวนะฮะแล้วก็ถ้าต้องเลือกซ้ายขวาเลือกขวานะฮะเลือกขวาไว้นะครับ นี่แหละจุดเด่นนะครับ นี่ผมวันก่อนนะฮะลืมนะครับ นี่สารภาพเลยฮะ ตัดต่อผิดนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะผมก็ลืมเลยว่าผมอัดคลิปนะครับอัดคลิปตอนต้นคลิปนะฮะอ่าแล้วพอ ทายดวงนะครับมันก็จะมีราศี กรกฎสิงห์กันนะฮะเนี่ยมีอยู่คลิปหนึ่งก็คือคลิปของกรกฎสิงห์กันแต่ราศีอื่นไม่ผิดนะฮะราศีกรกฎสิงห์กันเนี่ย ดันไปเอาคลิปนะฮะของวันเสาร์เอามาใส่นะฮะนะแล้วก็แต่ไอหัวคลิปมาถูกนะครับแต่ไอในคลิปก็คือทายดวงแหละเอาของวันเสาร์มาใส่ของวันอาทิตย์นะฮะ แล้วก็เพิ่งได้อ่านตอนเช้าของวันอาทิตย์นะฮะผมก็เลยอัดคลิปใหม่นะอยู่คลิปเดียวนะฮะก็คือคลิปของวันอาทิตย์นะฮะอัดใหม่เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาผมอัดคลิปนะฮะผมก็จะอัดแบบครึ่งค่อนวันนะครับ แล้วก็อาจจะอัดหลายวันติดๆนะครับ บางทีมันก็เสื้อตัวเดียวกันบ้างนะฮะแล้วพอตัดต่อปุ๊บเราก็เออเห็นเสื้อสีนี้นะครับก็เอามาแปะเลยนะครับแท้จริงแล้วมันของเมื่อวานนะฮะอ่าฉะนั้นแต่มันก็จะ รู้ได้เพราะว่าบางคลิปผมก็จะมีตัววันที่นะครับเอาไว้ใต้ iPad นะครับมันก็จะเขียนไว้ว่าวันที่เท่าไหร่มันก็เลยอ๋อ ลงผิดนะฮะลงผิดนะครับ ประมาณนี้นะฮะเนี่ยผลพวงมาจากอะไรรู้ไหมฮะมาจากดาวพุธโคจรตำแหน่งมรณะนะครับถ้าใครที่ จำได้นะฮะผมพูดเสมอว่าเดี๋ยวเดือนนี้ ดาวพุธมรณะเนี่ยครับผมต้องหลุดนะครับจำได้ไหมผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว ผมต้องหลุดนะครับไม่อาจจะเป็นหลุดเรื่องของเลขสีมงคลลืมก็ได้ หรือว่าหลุดนู่นหลุดนี่นะฮะเนี่ยครับเนี่ยเจอแล้วนะฮะตามคำพยากรณ์นะฮะ คราวนี้หลุดเป็นแผงเลยนะฮะคือไม่เอาของวันเสาร์มาใส่ของวันอาทิตย์นะครับเนี่ยหลุดนะฮะเพิ่งโอ้นานๆหลุดแบบนี้ทีนะ นานๆนานมากนะฮะนี่แหละครับมีจริงๆพูดถึงดาวพุธที่โคจรมรณะนะครับมันมีต้นกำเนิดดาวพุธนะฮะเราอาจจะเคยได้ยินฮะดาวพุธนะครับเนี่ยมาจากสร้างมาจากช้างนะครับสิบเจ็ดเชือกนี่คือของคัมภีร์หรือตำราของโหราศาสตร์นะครับแต่ของกรีกเขามีนะฮะนู่นฮะเทพอพอลโลเทพซูสนะครับเขาก็มีดาวพุธหรือเมอร์คิวรีนะเออไม่ใช่ว่าดาวพุธมีแต่โหราศาสตร์ไทยนะฮะนู่นครับตำนานลากไปถึงนู่นเลยนะฮะถึงกรีกนะฮะเทพเมอร์คิวรีนะครับนี่เขามีนะฮะจริงๆแล้วเทพเมอร์คิวรีนะครับคือดาวพุธนะครับ เขามีหน้าที่ร่างกายเขานะฮะใครเคยเห็นแบบรองเท้า ที่มีปีกไหมถ้าใครเคยดูหนังนะครับพวกตำนานกรีกทั้งหลายแหล่นะฮะรองเท้าจะมีปีกนะครับมีปีกไว้บินได้ฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่ง โอ้โหเราบินไวนะฮะคือเหมือนกับเรายืนนะครับแล้วที่เท้ามีปีกมันก็เลยบินฟุบฟุบฟุบไปไวนะฮะนี่แหละเขาเลยบอกว่า ใครที่เกิดวันพุธนะครับสมองรวดเร็วว่องไวคิดเร็วทำเร็วนะฮะจนบางทีคิดมากจนฟุ้งซ่านนะอะไรเงี้ยก็มีนะฮะเรียกว่าไอ้ความเร็วของเมอร์คิวรีนะครับและเมอร์คิวรีนะครับมันเป็นเทพที่ซูสนะครับนะเขามีตำนานอย่างนึงครับมีครั้งหนึ่งที่ ที่เรียกว่ามันมีเทพชื่อนึงนะฮะแต่ว่าง่ายๆคือผมแปลงเป็นพระแม่โพสพแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นเทพแห่งพวกข้าวพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ พระแม่โพสพเขามีลูกครับ แล้วปรากฏว่าเจ้าดาวพลูโตนะฮะเทพของดาวพลูโตนะครับเขาขโมยลูกของพระแม่โพสพนะครับเอาไปไหนก็ไม่รู้นะฮะเอาไปเลยนะเอาไปซ่อนนะฮะกลายเป็นว่ายุคนั้นพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับไม่ดี ชาวเมืองนะครับเดือดร้อนมากนะฮะเขาก็เลยไปฟ้องซูสนะฮะทำพิธีบวงสรวงคุยกับซูสซูสคือเทพใหญ่สุดของกรีกนะครับปรากฏว่าเป็นมหาเทพนะฮะมหาเทพเขาก็เลยสั่งเมอร์คิวรีนะฮะหรือดาวพุธนี่แหละไปเจรจาไปคุยกับดาวพลูโตซิเอาไปทำไมแล้วเอาคืนมานะฮะ ดาวพุธเขาก็เลยหรือว่าเมอร์คิวรีนะฮะก็เลยไปคุยโอ้โหหวานปากหวานมากนะฮะก็เลยคุยจนเมอร์คิวรีไอ้จนดาวพลูโตเนี่ยเขาก็เลย คืนนะลูกของพระแม่โพสพมา พอถัดมา กลายเป็นว่าพระแม่โพสพเขาก็ทำงานนะฮะเพราะว่าตอนที่ ลูกหายเขาไม่ทำงานเลยนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารเลยเหี่ยวนะฮะเห็นไหมฮะเขาเลยบอกว่า พอ ตำนานเหล่านี้ครับว่าเออเพื่อเทพเมอร์คิวรีหรือดาวพุธเนี่ยเจรจาเด่นนะครับตำนานก็เลยตกทอดมาเรื่อยๆครับมาจนถึงโหราศาสตร์เขาเลยบอกเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธเห็นไหมจริงๆมันมีรากฐานโยงกันมานะฮะโยงกันหมดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆของอินเดียของเอ่อทางแถบเรานะครับในการคิดค้นตำราหรือว่าตำนานต่างๆนะฮะจริงๆมันแตกย่อยนะครับไปทั่วนะฮะของกรีกนู่นนะครับนี่นะครับและแถมเทพดาวพุธเนี่ย เป็นเทพที่เข้าใกล้ความตายได้มากที่สุดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่พาดวงวิญญาณนะครับนำไปสู่ เรียกว่าเดินผ่านนะฮะหรือว่าล่องน้ำผ่านแม่น้ำแห่งความตายแล้วก็ไปสู่ปรโลกนะครับแล้วเขาพอถึงปรโลกนะครับมันจะมีผู้คุม ประตูนะครับแล้วผู้คุมประตูเนี่ยเขาจะถามดวงวิญญาณเนี่ย อ้าปากสิมีเงินหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอ้าปากมีเงินโอเคเขาก็ให้ผ่านเข้าสู่ปรโลกนะครับฉะนั้นนะฮะสมัยก่อนทางกรีกนะฮะเขาตายนะเขาเอาเหรียญนะครับปิดตานะครับปิดตาสองข้างก็ให้เอาไปใช้ในปรโลกและบางแห่งนะฮะ ก็เข้าปากนะครับยัดปากนะครับใส่ปากนะครับประมาณนี้นะเออแล้วแต่คนนะครับแล้วพอ อันนี้ตำนานเป็นหลายพันปีนะฮะฉะนั้นมันก็เลยมีรากฐานนะครับมาจนถึงของเรานะฮะเงิน ใส่ไว้ในปากเงินปากผีนะฮะนี่ครับมันมาจากนู่นเลยนะไกลมากนะครับโอเคเดี๋ยวหลังมาเล่าให้ฟังนะฮะเรื่องของเทพเมอร์คิวรีได้อีกเยอะนะครับโอ้โหประวัติเขาเยอะมากนะครับนั่นเป็นที่มาการเจรจาอ่อนหวานถึงทายดาวพุธการคิดค้นการคิดหรือว่าไหวพริบดีคนเกิดวันพุธคนเกิดราศีเมถุนคนเกิดราศีกันนะฮะเจรจาเก่งพูดเก่งโน้มน้าวใจคนเก่งเนี่ยมันมีรากฐานที่มาของเมอร์คิวรีสมัยนู้นเลยนะครับโอเคนะฮะ โอเคไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเวลาไม่ทัน ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่ได้รับชมแล้วก็ติดตามกันมานะครับ มีสิ่งใดที่หลุดตกหล่นบ้างนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะก็พลาดพลาดบ้างนะฮะเลย ถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็จะมาแก้นะครับถ้าเราเห็นนะฮะอย่างนี้ฮะตอนแรกว่าจะตื่นเช้ามาเห็นนะครับโอ้ง่วงนอนนะครับ หรือว่าปล่อยปล่อยผ่านดีกว่านะฮะที่ลืมนะฮะทำคลิปผิดไปคลิปนะแล้วเดี๋ยวมันก็เย็นแล้วนะในหัวก็คิดนะครับนอนอยู่ง่วงนอนนะฮะเออเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงคลิปใหม่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยตามเลยแล้วกันไหนๆก็ผิดแล้ว สักพักหนึ่งฮะเมื่อคิดปุ๊บอีกสมองหนึ่งเหมือนกับต่อว่าเรากลับมาลุกขึ้นเลยนะฮะรับผิดชอบเลยนะอย่ามาคิดอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวอีกมันมีหัวอีกตัวนึงเหมือนเป่าในหูหูสองข้างมันมีตัวขาวกับตัวดำนะฮะตัวดำก็บอกให้นอนต่อไอ้ตัวขาวบอกว่าให้ลุกขึ้นมารับผิดชอบนะครับสิ่งที่ทำมานะฮะก็เลยนัวเงียนะฮะถ้าใครเห็นคลิปของวันอาทิตย์นะครับคลิปของวันราศีกรกฎนะฮะสิงห์กัน ก็นะฮะยังนอนอยู่เลยตื่นมานะครับ พอทำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จก็รีบอัดคลิปนะฮะแก้ตัวนะครับโอเคนะฮะถ้ามีอะไรหลุดตกหลุดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีอีกนะฮะดาวพุธยังมรณะอยู่นะตลอดเดือนหน้าด้วยนะเออเดี๋ยวผมก็หลุดอีกแล้วนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวแก้ตัวนะฮะถ้ามีอะไรพลาดโอเคครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรนะฮะกุมแล้วก็มีนนะครับเริ่มที่มังกรวันนี้งานนะครับดาวการงานคือดาวพระศุกร์ฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพสุภะนะครับโคจรเล็งดาวราหูนะฮะอย่างแรกเลยครับคือช่วงนี้ จะเจอแบบงานที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ หรือคนเอาแน่เอานอนไม่ได้นะสักอย่างนะฮะแปลว่าวันนี้ทำงานต้องระวังนะครับอาจจะมีการเลื่อนนัดผิดนัดมีคนผิดคำพูดผิดคำสัญญานะฮะบางคนก็เรียกยักชักเข้าชักออกนะฮะสั่งยาสั่งงานปุ๊บแล้วก็สักพักหนึ่งเบรกนะฮะแปลว่าเรื่องของคนและคำพูดวาจาช่วงนี้จะสร้างปัญหากับเรานะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะฮะ ใดๆก็ตามนะครับคุณจะเคลียร์แล้วก็จัดการได้นะฮะอย่างน้อยหรือว่าดาวพุธเนี่ยที่โคจรเป็นลาภะนะฮะแต่ว่าอยู่ในเรือนอังคารมันหมายถึงเรื่องของ อารมณ์ช่วงนี้อารมณ์แรงปากแรงปากไวพูดตรงไปตรงมาครับ ช่วงนี้บางที พูดจนคู่สนทนาคุณหน้าหงายได้เลยนะช่วงนี้ฮะฉะนั้นระวังคำพูดนะฮะโมโหว่าไหร่นี่น่ากลัวคนราศีมังกรนะฮะ ใจเย็นๆนะครับวันนี้นะฮะวันนี้ครับอย่างแรกครับวิธีการทำงานครับหนึ่งรัดกุมรอบคอบไว้นะฮะสองอย่าเชื่อใจใครบางทีใครที่รับปากอะไรกับเราไว้ คุณก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อบางทีเราอาจจะฟังหูไว้หูนะโอเคเขารับปากได้ก็โอเครับปากไปแต่ระหว่างนั้นเราอาจจะเตรียมการอะไรพร้อมหรือว่าเผื่อแผนสำรองไว้ด้วยนะครับแล้วอย่างนึงคือช่วงนี้ ใช้ไว้วานใครจะเหนื่อยหน่อยเราอาจจะต้องทำเองนะครับหลักๆเลยวันนี้คุณโฟกัสไปที่งานหรือหน้าที่ความรับผิดชอบของเราหลักๆแล้วก็ทำต่อไปนะฮะ แล้วใช้คนให้น้อยทำตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองให้เต็มที่นะฮะเพราะวันนี้คนรอบข้าง จะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ระวังทำงานไม่ทันนะครับ รีบเร่งหน่อยอะไรไวได้ควรไวอะไรที่ยังไม่จำเป็นเอาไว้ที่หลังนะครับต่อมาเรื่องเงินทองนะฮะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับ มันเป็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเยอะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่มานะฮะมันเยอะนะครับมันกลายเป็นว่าเออแปลกดี คือใช้หรือซื้อทุกอย่างก็เหมือนจะครบถ้วนหมดแล้วนะฮะ กลายเป็นสัปดาห์นี้เหมือนก็ต้องซื้ออะไรใหม่ หรือต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแปลว่าค่าใช้จ่ายเอาจริงๆคือสัปดาห์นี้นะครับมันมีรายจ่ายจุกจิกรายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น แล้วทำให้เรากังวลหน่อยนะครับโอเคต่อมา มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ดาวความรักนะฮะระยะนี้ ระวังคนที่โสดแล้วนะครับจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับมันเหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะฮะทำให้คนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาด้วย ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะฮะแล้วก็คุยกับใครอย่าเพิ่งรีบลงหลักปักฐานอย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจนะครับอย่าเพิ่งรีบลงหลักปักฐานนะครับ มียังมีอะไรบางอย่างคลุมเครือกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่นั่นแหละ แล้วก็คนที่มีคู่เป็นแฟนครับดาวความรักวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับมีอะไรปรึกษาหรือแก้ปัญหาช่วยเหลือกันและกันได้ดี อะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลเดี๋ยวคุณจะ จะสังเกตได้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมุมดาวที่ปรึกษาก็คือแฟนเรา หรือว่าขอให้ใครมาช่วยเหลือก็คือแฟนเราครับหรือถ้าใครที่มีแฟนครับช่วงนี้ แฟนยังพอจะพึ่งพาอาศัยเรื่องต่างๆนานาได้นะฮะนี่คือบทสรุปเลยครับ สำคัญอย่างครับในช่วงนี้ ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็ เอาจริงเวลาถ้าจะพึ่งพาอาศัยนะครับวันนี้พอจะใช้งานเรื่องต่างๆหรือเรื่องยากๆได้อยู่นะครับโอเคเนาะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในแล้วก็ภูมิแพ้ท่านอยู่ในสวครับระวังภูมิแพ้เหมือนกันนะฮะเป็นหวัดไม่ค่อยสบายสบายตัวระวังเป็นไข้นะครับดูแลร่างกายครับเป็นห่วงนะครับ ต่อมาฮะราศีกุมนะฮะ วันนี้คนราศีกุมครับดาวพระจันทร์กับดาวเสาร์ โคจรทับอยู่นะครับมันยังหมายถึงเรื่องของการทำงานหรือว่าภารกิจนะครับมันมีงานงอกแปลว่าทำอะไรอยู่อยู่ๆก็มีภารกิจบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มันเลยทำให้ดูเหนื่อยๆหน่อย ใครที่ตั้งใจอยากจะเดินทางไปไหนหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามสำเร็จนะครับวันนี้ข้อดีคือ ทำอะไรวางแผนเสร็จปุ๊บรีบทำเลยนะครับ หรือว่ามีไอเดียอะไรที่อยากทำ ทำนะครับหรือว่าเตรียมข้อมูลเสร็จปุ๊บทำเลยนะฮะ ผมเลยอยากให้วันนี้สปีดงานได้ ถ้าต้องแก้ปัญหาคุณเตรียมความพร้อมเสร็จปุ๊บทำเลยไม่ต้องคิดนานนะครับ วันนี้พยายามสะสมผลงานเยอะๆเพราะเดี๋ยวช่วงกลางและปลายสัปดาห์ มันมีงานบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราต้อง ดูเหนื่อยๆหน่อยนะครับภารกิจเยอะนะครับ ราศีกุมช่วงนี้มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวแล้วก็รถนะครับหรือการเดินทางช่วงนี้เยอะหน่อยนะครับ ก็เตือนนิดนึงแล้วก็การเข้าสังคม ช่วงนี้หลายอย่างเป็นเงินเหมือนทองหมดเลยนะฮะไอ้นั่นกำลังซื้อไอ้นี่กำลังใช้นะฮะช่วงนี้ถ้ามองก็หมุนเงินได้ทันแหละนะเพียงแต่ว่า ระยะเนี้ยมันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันถี่ขึ้นหน่อยนะครับฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นคุณเบรกไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับมันมีดวงร่างกายไม่ค่อยพร้อม คนใกล้ตัวด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะเจอคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้ไข้หวัดใหญ่หรือว่าโควิดอะไรพวกนี้นะฮะฉะนั้นมันจะวนเวียนคนใกล้ตัว มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับ ลูกน้องบริวารครับ วันนี้ใช้บริวารพอได้อยู่นะฮะแต่ว่าสำคัญเลยระยะนี้มันมีงานแทรกงานด่วนเข้ามานะครับถ้าคุณตั้งใจวันนี้อยากจะทำงานนู่นนี่นั่นนะฮะ อยู่ๆมีงานด่วนเข้ามาปึ้งนะครับกลายเป็นต้อง ชะลองานหลักแล้วไปเปลี่ยนแผนนะครับไปทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นแปลว่าวันนี้ แผนงานมันอาจจะไม่เป็นไปตาม เส้นเวลาที่เราตั้งใจไว้ว่าจะต้องเวลานี้ทำแบบนั้นเวลานั้นทำแบบนี้ครับมันจะไม่เป็นแบบนั้นนะฮะมันจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นเวลาบางอย่างบางเวลาต้องไปทำอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้น ให้เราเข้าใจไว้ก่อนว่าวันนี้ถ้า ตารางงานมันยืดหยุ่นได้ก็จะดีนะครับอย่าไป ต้องฟิกตายตัวนะครับเดี๋ยวเครียดนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับช่วงนี้มุมดาวใครที่อยู่ราศีนี้ครับ เรื่องความรักนะฮะช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะมันจะมีการเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆนะครับทั้งโสดและไม่โสดบางทีโสดแต่ว่ามีคนคุยด้วยนะฮะเนี่ยระวังเข้าใจผิดหรือคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันหรือเกิดความหงุดหงิดบางเรื่องนะฮะหรือเกิดความคาใจบางเรื่องนะครับ ฉะนั้นวันนี้คุยน้อยๆก็ดี หรือถ้าคุยต้องพยายามเข้าใจแล้วก็มีอะไรก็เคลียร์มีอะไรก็คุยนะครับมันถึงจะเข้าใจไม่งั้นมันจะมีเหตุให้ คาใจกันได้นะครับในเหตุการณ์ของสัปดาห์นี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่เป็นแฟนครับ ช่วงนี้ดาวคู่ครองคนรักของเรานะฮะคือดาวอาทิตย์นะครับ ระยะนี้ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนของดาวอังคารนะครับหนึ่งช่วงนี้แฟนเครียดยุ่งยากวุ่นวายเยอะสองแฟนอาจจะมีศัตรูนี้ที่ทำงานนะครับศัตรูมีหลายแบบศัตรูแบบเบาบางศัตรูแบบ กลางๆแล้วก็ศัตรูแบบเข้มข้นนะครับฉะนั้นช่วงนี้ศัตรูแบบกลางๆนะฮะถึงเบาบางจะรบกวนใจเรานะฮะอาจจะทำให้เราล่าช้าทำให้เราหงุดหงิด ดึงงานวุ่นวายเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีใส่ความเราเนี่ยให้ผมมองว่ากลางๆนะฮะแต่ถ้าเข้มข้นมันหนักกว่านี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังคนนะฮะหรือว่าคนที่ ต่างคนต่างไม่ถูกชะตากันเราอาจจะไม่ถูกชะตาเขาหรือเขาไม่ถูกชะตาเรานะครับเนี่ยระวังคนเหล่านี้เป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะเขาจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้เราได้นะครับโอเคนะแต่บางคนก็ไม่มี ศัตรูที่ทำงานเลยก็สบายใจฮะเขาเรียกว่าเป็นบุญนะครับก็แปลว่างานมันจะมีปัญหาแทนอย่างไรเสียช่วงนี้ต้องมีปัญหาไม่คนก็ปัญหาเรื่องของงานมันไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับโอเคเนาะแล้วก็สุขความรักนะครับทั้งโสดและไม่โสดความรักเด่นนะครับช่วงนี้ยังดูดีนะฮะผมลองมองว่าภาพรวมนะฮะความรักเนี่ยยังพอปรึกษาหารือกันได้เพียงแต่ว่าแฟนเราว่าเครียดเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะฮะหรือเรื่องส่วนตัวนะครับสุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวครับความดันนะฮะแล้วก็เจ็บคอบางทีมันมีอย่างคือระวังเป็นหวัดนะครับภูมิแพ้นั่นจินวัยสวครับมีการปวดหัวกันนะครับช่วงนี้ตึงหลังคอบ่าไหล่ครับไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับร่างกายรวนๆนะฮะดูแลร่างกายดีๆด้วยครับโอเคเนาะต่อมาครับราศีมีนนะครับเสน่ห์ราศีมีนไม่เสน่ห์ก็เรียกว่ากิจกรรมก่อนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้คนราศีมีนเนี่ยต้องให้ดูดีนะครับต้องให้ดูมีเสน่ห์ต้องให้ดูเวลาที่ทำงานหรือคุยอะไรก็ตามฮะต้องให้ดูแบบดูเนียบนะครับหรืออย่างน้อยก็ให้ดูแบบมีสมาธิในการทำงานกันนะฮะช่วงนี้มีคนจับตาคุณดูดูดูเราอยู่นะหัวหน้าก็ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้ครับหรือคนที่ไม่ค่อยชอบพอเราก็ได้คือมันมีเหมือนมีกล้องวงจรปิดนะครับแอบดูเราอยู่นะฮะฉะนั้นวันนี้เลยต้องทำงานหรือว่าทำอะไรที่ดูเนี้ยบหน่อยดูมั่นคงหน่อยแล้วก็สะสมผลงานให้เต็มที่หน่อยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับระยะนี้คนจะสร้างปัญหาให้กับเราเยอะครับอาจจะมีคนมาหาเรื่องหรือว่าทำงานไม่ได้อย่างใจนะฮะสั่งงานแล้วโอ้โหสั่งอย่างได้อย่างวุ่นวายวุ่นวือมากนะฮะว้าวุ่นเลยช่วงนี้นะครับฉะนั้นระยะนี้ระวังการสั่งงานกับคนนะครับพยายามคอยตามติดดีๆแล้วก็มีสมาธิในการทำงานดีๆคนจะเจอคนที่ไม่มีสมาธิในการทำงานและต้องมาทำงานร่วมกับเรานะครับฉะนั้นนี่เราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับกิจกรรมหลักๆวันนี้ข้อดีคือถ้ามีปัญหาเรื่องงานจะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดนะครับนี่คือจุดเด่นเลยแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายส่วนตัวซื้ออะไรส่วนตัวค่าใช้จ่ายบางอย่างเป็นหนี้สินเป็นเงินพิเศษหรือว่าจำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับมันจะมีรายจ่ายปูปรับฉับพลันเข้ามานะครับในช่วงนี้ได้ก็จะตึงๆหน่อยค่าใช้จ่ายเนาะโอเคนะครับโอ้ค่าใช้จ่ายมันธรรมดาเหมือนกันนะว่าไปครับค่านู่นค่านี้ค่านั่นเยอะนะฮะเป็นคนที่มีค่าเยอะมากนะฮะค่าบ้านลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงไอ้นั่นต้องซ่อมแล้วก็หนี้สินอีกนะฮะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้แต่ว่ายังดีที่มันยังพอหมุนเงินได้นะครับค้าขายครับวันนี้ขายก็จะฝืดๆหน่อยนะฮะวันนี้แปลกๆนะครับลูกค้าแปลกๆมูหายไปไหนกันหมดนะครับก็ไม่เป็นไรฮะคุณหาวิธีทำการตลาดหรือกระตุ้นยอดขายบางอย่างบ้างก็ดีนะฮะนี่แหละคือจุดที่เด่นที่ทำหรือหาอะไรใหม่ๆมาทำนะครับคุณก็จะมีรายได้ทางอื่นบ้างนะครับความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดช่วงนี้ดวงต้องระวังนะครับมากๆเลยคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาเพราะว่าดาวศุกร์โคจรเล็งเนี่ยมันเป็นดาวแห่งเสน่ห์เสน่ห์แรง เวลาคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีและชอบเรา แล้วมันจะสานต่อความสัมพันธ์นะฮะกลายเป็นแฟนได้นะครับในระยะยาวแต่ว่าระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับเข้ามาหลอกเราได้นะครับ ต่อมาคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักในวันนี้ก็ถือว่าวันที่เด่นนะฮะมีปัญหาหรือมีอะไรที่แบบไม่สบายใจ เดี๋ยวคุยแล้วก็เคลียร์ได้นะครับวันนี้ข้อดีคือยังพอพึ่งพาอาศัยกันและกันได้นะครับ สุขภาพร่างกายปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายสบายตัวระวังเป็นไข้ แล้วก็เป็นหวัดท่านนี้ระวังสวครับลองเป็นหวัดกันนะฮะ ภูมิแพ้ร้อนใน เหนื่อยง่ายโควิดนะครับนี่คือต้องระวังนะครับปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะฮะระวังดีๆครับมันติดเชื้อได้ง่ายครับช่วงนี้นะครับอากาศยิ่งเปลี่ยนด้วยแหละ แล้วก็ต่อมาครับบทสรุปนะฮะคนราศีมังกรนะฮะ เสน่ห์มังกรเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นทูโทนสองสีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้เป็นอยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมหลักวันนี้เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญนะครับตัวช่วยยังมีปัญหาจุกจิกค่อนข้างเยอะระวังคนจับผิดนะครับแล้วก็ระยะเนี้ยมุมดาวเกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรองจริงๆวันนี้ต้องทำอะไรรวดเร็วว่องไวจะดีนะครับเพราะดาวสามดวงอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธเนี่ยโคจรตำแหน่งลาภะโชคลาภแต่ว่ามันเป็นกลุ่มดาวที่ทำอะไรต้องรวดเร็วว่องไวแล้วก็ระวังดีๆนะครับมีคนจับผิดแล้วก็คอยกลั่นแกล้งรังแกนะฮะไม่ใช่ไวอย่างเดียวนะครับไวแล้วต้องรัดกุมรอบคอบเดี๋ยวเพราะว่า มันจะมีคนที่ทำให้งานเราล่าช้าหรือว่าทำให้เราเหนื่อยใจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามแก้ปัญหาเรื่องคนให้ได้ก่อนนะครับแต่เรื่องงานผมไม่ค่อยห่วงนะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี กุมนะฮะเสน่ห์กุมเสื้อผ้านะครับวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้า ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะกิจกรรมภารกิจวันนี้ก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ค่อยสบายใจทุกข์วิตกกังวลใจเดี๋ยวเคลียร์ได้ครับสบายใจได้คือมีเรื่องอะไรก็ตามมีจังหวะชีวิตที่เคลียร์เรื่องต่างๆนานาได้ดีเป็นพิเศษนะครับไอเดียดีแก้ปัญหาเก่งแล้วก็คนช่วยเหลือจะพอมีนะฮะนี่คือจุดเด่นแล้วก็ใจสู้ แล้วก็สำคัญคือช่วงนี้นะครับ ดาวพระศุกร์โคจรมรณะนะครับระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายข้าวของเครื่องใช้บางอย่างของบ้าน พังเสียหายนะครับหรือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวนะครับบางทีอาจจะเป็นลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับฉะนั้นระมัดระวังร่างกายเราดีๆนะฮะแล้วก็สำคัญอย่างครับระยะนี้คนราศีกุมนะครับถ้ามีเรื่องอะไรเดือดเนื้อร้อนใจ ให้รีบเคลียร์ให้จบโดยไวนะครับอย่าปล่อยให้คาราคาซังนะแล้วก็ระยะนี้อารมณ์ร้อนลมแรงปากไว อย่าไปทะเลาะกับใครนะฮะ ผมห่วงคู่กรณีคุณมากกว่านะครับ จะเจอ เรียกว่าพ่นพิษนะฮะเปรี้ยงใส่คือคำพูดวาจาคุณเมื่อไหร่ที่กลุ่มเนี่ยจะต่อว่าจะตำหนิจะแซะจะด่าหรืออะไรก็ตามนะฮะเจ็บนะฮะเจ็บมากนะฮะต้องระวังพูดวาจามันสร้างศัตรูได้นะครับระวังนิดนึงนะฮะแต่ว่าข้อดีช่วงนี้หมุนเงินได้ครับถึงแม้รายจ่ายเยอะรายรับก็ยังเข้ามาทำให้เรายังพอชื่นใจนะครับโอเคเนาะลุยสู้ต่อนะครับต่อมาชาวราศี มีนะฮะเสน่ห์มีเสื้อผ้านะฮะวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆหัวแห่งเด่นไปหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมภารกิจวันนี้เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจไม่สบายใจหรือมีความกังวลใจให้รีบเคลียร์ให้จบนะครับระยะนี้ ข้อดีของ ในช่วงวันนี้นะครับคือมีคนช่วยเหลือไอเดียปัญญาแก้ปัญหาเด่น แต่ต้องระวังดวงหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะครับมันเกิดขึ้นเรื่องพวกนี้ได้แล้วก็ช่วงนี้เจอแรงกดดันจากเวลา บีบให้เราต้องเร่งรีบเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวมีปัญหาอะไรนะครับฉะนั้นช่วงนี้ ก็ต้องเตือนนะครับว่าระวังเรื่องเวลานะครับจะทำให้เราเครียด เพราะฉะนั้นสะสมงานหรือสะสมผลงานเต็มที่ได้ก่อนนะฮะแล้วก็ระยะนี้ระมัดระวังอย่างคือถ้ามีใครที่ขอความช่วยเหลือนะฮะถ้าเป็นเรื่องเงินทองอันตรายต้องระวังด้วยนะครับแต่ข้อดีคือถ้ามีความเครียดเรื่องเงินทองจะหมุนเงินได้ทันถึงแม้รายจ่ายจุกจิกไอ้นั่นเสียไอ้นั่นพังหรือว่าไอ้นั่นหายแต่เดี๋ยวก็แก้ปัญหาเรื่องเงินท้ายที่สุดได้เสมอนะครับโอเคนะฮะ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังช่วงกลางคืน เช่นเดิมนะฮะขอให้นอนหลับแล้วก็หลับสบายแล้วก็หลับฝันดีนะครับส่วนท่านที่ฟังรุ่งขึ้น ก็ขอให้มีสิ่งดีๆฮะวันนี้ขอให้มีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจนะฮะลุยสู้ต่อสวัสดีครับ